ดื่มแล้วไม่นานรอประมาณ15 นาที ให้สังเกตเบิ่งตี มีหยังเปลี่ยนแปลงบ้าง ทางนกเขาบ่เคยกลูจูกูมิดซิลีเด้นอ เดี๋ยวนี้ห้องที มีตีปีกอีกพร้อมสู่แรงเศร้า ตับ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 
โหอารมณ์ดีคักเด้น่ะเนาะจังได้ล้ำวอนๆดังคับบ้านเยื่องเสีย
กะล้มดีคักเติบอยู่ล่ะเนาะ
แต่ว่าหม่องลงก่อนน่ะคิดได้จังใดสันเดเอา
เอากะตับตับตับลงคือยางลงเฮียนนี่ล่ะเนาะ
ยางลงสั่งห้างนั่นแล้วผมว่าเอาเสียบกาดน้ำห้อนเฮ็ดหยังเอา
เอาได้เวลาแล้วเด้
ไม่ยังสิกาดน้ำใกล้ติ
หืยสติเอาสิดริงกาแฟด้วยกา
โอ้ยดังแปะๆกะอย่ามาเสริญเว้าภาษาประกอบประกิตน้ำผมหลายเจ้าเฮ้อดื่มกะดื่มรสเถาะอย่ามาดิ้งดิ้งคือหลาย
อิหยังล่ะ โอ้ยกะคนมันทันใหม่เว้ยล่ะ
เอากาแฟหยังเอาเบิ่งซองมาคุ้นๆแท้
กะกาแฟวันแฟนพุ่นละเว้ยเนาะ
โอ้จำได้แล้วบ่ได้เอา
เคยเห็นอยู่ติก้า
โอ้สมพอเจ้าอารมณ์ดีแล้วบ่ได้
เบิ่งออกอยู่ติก้า
เบิ่งออกแล้วเนาะไผกินกาแฟวันแฟนนี่ผมสังเกตเบิ่งสุคนด้วยเอา
เบิ่งแล้วเป็นไดแน่ล่ะก้า
ห้วยผมก็ว่าสีสันเกี้ยงผิวพรรณทรงหนุ่มคึกคักพร้อมแข็งแรงขึ้นลื่นเกินพร้อมพุ่นแล้วเอา
โอ้ยก็มากกว่าหันพุ่นแล้วเอาน่ะ
เจ้าเป็นไดแน่เอา
ไว้ว่าแม่น18อีกครั้งพุ่นละเนาะ
คือว่าสั่นเอา
อ้าวก็เอาพึ่งดื่มกาแฟวันแฟนนี่กองแรกก็เป็นกระซุ่มกระซวยเป็นกะปี้กะเป้าผิวหนังแห้งข้อมือเป็นเหี่ยวเหี่ยวห้อยตีนกาว่าแม่นห้อยตีนแห้งเต็มอ้อมขอบตาอาการนั่นก็หายไปความสดใสเข้ามาแทนที่สั้นละกา
โอ้ เออ เออ โอ้ ว่า เท่านั้นที่เอา
และที่สำคัญเด้อกา
คันยังเอา
เฮ้ยที่สำคัญเด้อกาหู้แล้วบอกต่อคือจังเอาเป็นนุ่มน้อยกลับคืนมาอีกเทื่อหนึ่งยามมื้อแลงกะปึงและกะตึงฮอดเศร้าบ่อยากเว้าคักกว่านี้ว่ากา
สรุปแล้วนกเขาแก้คอตกกินกาแฟวันแฟนนกเขาขันจุกกรูขึ้นโลดว่าที่เอา
ว่า เฮ้ยถูกต้อง
เฮ้อสมพอเพิ่นล้ำวันแล้วว่าใด
เอ๊แต่เอากะงงคือกันเด้กา
งงยังเอา
กะงงว่ากาแฟซื่อๆคันกินแล้วดื่มแล้วมันคือเป็นประหลดประหลาดแตกต่างแท้สันเด้กา
เฮ้อ บ่ต้องปลาลดปลาหลาดงงหยังดอกเอา
งงด้วยกาแฟซื่อๆ
กะวันแฟนบ่แม่นกาแฟธรรมดาซื่อๆนี่ล่ะเอา
เนี่ยหือเป็นกาแฟงองอตีสั้นน่ะ
โอ้ยก็บ่แม่นซื่อๆงอๆแนวนั้นห่วย
เฮ้อเอากวนเล่นซื่อๆละสงศูนย์คือไร
แล้วไปกวนซื่อๆแต่ถ้ากวนงอๆแล้วเจ็บเด้เจ้า
นั่นน่ะหวายคันเว้าน่ะเซาเซาเซาว่ามาเปียงคันหูจักอย่างไรก็นี่น่ะ
เออ เฮ้อ ฟังเด้อเอา ตามที่ผมพอฮู้น่ะ กาแฟวันแฟนเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
สุภาพ
ว่ามีเกากี้กับกระชายดำและสมุนไพรอื่นๆ ที่มีประสิทธิภาพในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต กำจัดพิษต้านเชื้อจุลินทรีย์
จัดพิษ
ต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระ
โอ้
ขยายหลอดเลือด เฮ็ดให้ดวงตากระจ่างใสบำรุงระบบการสืบพันธุ์
โอ้
ชะลอความแก่ สร้างภูมิคุ้มกัน ร่างกายแข็งแรง เฮ็ดงานหนักก็บ่ฮู้จักเมื่อย
จักเมื่อย โห ดีแท้
ดีด้วยเอา
เอ๊ะ ว่ากินแล้วเฮ็ดงานบ่ฮู้เมื่อย บ้า มาเป็นตาซงกาแฟวันแฟนไปเติมใส่รถสีข้าวแทนน้ำมันโซล่า มาคือสิสีข้าวได้เทื่อละแปดท่งพุ้นเด้อ
เออ ซั่นก็ซงเทื่อละแปดลัง กรอกใส่เต็มถังรถเด้อ เอา
โอ้ย เว้าก็ได้
บ่จักหยังสลดนี่เว้ย
เอาก็เว้าไปซาดนั่นล่ะเฮ้อ
สรุปแล้วเจ้าดื่มกาแฟวันแฟนนี่มาบ่ทันเบิดกล่อง เจ้าก็มีอาการกระชุ่มกระชวยขึ้นกว่าเก่าว่าแม่เอา
แม่น แต่กินสองสามซองแรก เอาผัดมีอาการซาๆ หน้าแดงหูแดง หายใจฝืดๆ จั่งคนสิเป็นหวัดนี่ เอาตกใจเลยโทรถามเพิ่นเบิ่งซั่นดอก
เพิ่นว่าใดเอา
เพิ่นบอกบ่ต้องตกใจพะนะ นี่คืออาการที่ร่างกายปรับสภาพในการรับสมุนไพรว่าซั่น บ่โดนก็เซาไปซื่อๆ หั่นละ กินต่อโลดพะนะก้า
กินบาดแรกเป็นจั่งใดก็เอา
อ้าว กินบาดแรกก็เป็นซาๆ ซั่นล่ะก้า
เออ โอ้ ซ่างเป็นเนาะเจ้ากินกาแฟกะด้อ
จั่งว่า
ยังว่าเป็นซาอยู่วะนี่แหม
โอ้ย เว้าก็ได้ มันบ่แม่นกาแฟเป็นซาเท่านั้น ห่วย
แน่ คือว่ากินกาแฟแล้วผัดเป็นซาว่าซั่น
โอ้ย ยังว่ากินแล้วมันเป็นซาๆ นำขา นำแขน นำหน้า นำตา มันบ่แม่นกาแฟเป็นซาเท่านั้น โอ้ย
หยอกเจ้าเล่นซื่อๆ ล่ะ เอา เฮ้ย เอา เอ๊ะ เอา คันหาผู้มีอยากได้กาแฟวันแฟนนี่มากินมาดื่ม เพิ่นมีขายหม่องใดเอา
นี่เลยนี่ โทรติดต่อเอา จดเอาติ เอาสิบอกเบอร์เพิ่น
ว่ามาเบิ่งเอา เบอร์ใด เดี๋ยวผมเมมใส่มือถือผมไว้
จดเด้อ
เดี๋ยว
เออ พร้อมยัง
ว่ามาเอา
สั่งกาแฟสมุนไพรวันแฟนนี่โทร นั่นล่ะ โทรได้เลย ติดต่อขอรายละเอียดนำเพิ่นได้ตามเบอร์นี่ล่ะ
ว่าแล้วก็สิไปเด้อบาดเนี่ยเอา
สิไปแล้วหรือ บ่ลองซดเบิ่งนำเอาจักซองดูน่ะ สิฟ้าวไปไสล่ะก้า
ไปนำทางเด็กน้อยเอา ผู้ใหญ่บ่เกี่ยว
เออ รอแลเนาะ รอแลเนาะ คันได้เว้าน่ะ
ฮ่าๆ หยอกบ่ได้หลายอีพ่อ
เออ ว่าให้แน่เป็นหยอกแล้วนะ ไปไปไป
ฮ่าๆ ไปเด้อ
เออ ไป เฮ้ย หูเติงเลย